อยู่บ้านน้ำนี่ก็แห้ง โหแห้งค่ะใส่เลยมันหวานแซ่บ
เอาผู้ป้าก็อ้าวอ้าวอ่ะมาคั่วให้แดน่ะตั้งงกอยู่
เจอเขาไอ้ผักได้ตกจ้า
เออ
ยังจะว่ายังบ่เจ็บเนาะไอ้หนักตา
เออ ป้าว่าข้อแหบบัดแหบผู้บ่แหบบ่ได้กินว่าเอาลงว่ะ เออแซ่บบ่แล้วว่ะ
<laughs> เอาก็แม่นได้คันว่าบ่หวานก็บ่ได้แซ่บเด้เนาะ
เออ
คันบ่หวานถามหาสร้างอีกได้อห่ะ
เออ
ไม่แซ่บแท้
บัดเฮ็ดบ่คักก็ถามช่างเห็นบ่เฮ็ดมื้อน่ะ
เออ เออ
เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้บัดเฮ็ดมันแข็งแล้วบัดเต็งเฮ็ดบ่ได้แม่นแบบนี้เอา
<coughs> เปิดภาพมามื้อนี้พี่น้องเนาะ อยู่เฮือนบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ บุญทางบ้านโคกปะวาย ก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงกันเบิดสุผู้สุคน พ่อๆกันมื้อนี้อยู่ทางบ้านโคกปะวายเด้อเนาะ บ่ได้ออกไปทางใดพี่น้องเอ้ย อ่าหยุดไปสองมื้อแล้วบ่ได้ลงคลิปเนาะ อ่ามื้อนี้ก็อยู่คือว่าอยู่อ่ามา ห่อข้าวต้มพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมา ฮอตะ ขัวใส่ ใส่อ่าเฮ็ดขนม ขนมมกพี่น้องในถั่วเหลืองในถั่วดำไม่ถั่วบ่
อืม
อืม เมนูเฮ็ดห่อขนม อ่ะตัดภาพมาทางใน โอ้ทางในเพิ่นก็สิอ่าแบบมัดเครื่องกองบุญหั้นนะพี่น้องเนาะเพราะกะเกียมไว้มื้ออื่น เพราะว่ามื้อนี้สิเป็นมื้อตั้งกองบุญเนาะมื้อนี้เป็นมื้อกะเกียมพี่น้องเอ้ย ถ้าเอิ้นภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นว่า มื้อนี้ห่อข้าวต้ม เนาะ อืม อืม ตัดภาพมา ป้าพากันเฮ็ดไปซังเด้นี่
จักจักขันยัง
อ๋อ
ยัง เฮ็ดทุกอย่าง เฮ็ดใส่
เฮ็ดขนมบ่
เออเอาน้ำใส่ได้บัดเดียว
อืม
น้ำใจอีก
เอาแป้งใส่อีก
มาลอง หน่อยนึงเด้อล่าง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 
เพิ่มแป้งอีกบ่ <coughs>
เขาบอกกันแล้ว
พอพอพอ
มุมใส่อีกดอก
พอดีพอดีแล้วซัมกีนี่นั่น
อย่าใส่บ่ได้
ไปโลด
เนาะ
นางร่อนเนี่ยพอแล้วดอก
เอ้ามึงก็มันแบบกินแขก
สิมานั่งนุ่มอยู่นี่เบิดมื้อแล้วมันห่อแล้วนี่
บ่ได้
เออคนว่าขั้นไปขั้นมาถุงนี่ก็สิลงเบิดคือเก่าเลย
บ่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 
เติมน้ำอีกเด้อเนาะ
เติมน้ำอีกเด้
เจ้าบ่งยังแขกอยู่
ฮะ
ตัวนั้นเป็นน้ำเผาอีกแล้วอ่ะ
เนี่ยนี่เนาะคือสิเบิดอยู่น้ำตัวนี้
<laughs>
เป็นน้ำนางร่อนอีกแล้วนี่มันจะเป็นน้ำนางร่อนอีกแล้วเห็นบอก
อ่า โอ้ยมันยังบ่เบิด
เฮาคนทันได้ทั่วเด้
อ้าวโอ้ย
เออไปแล้ว
เห็นว่าแก้วเฮ็ดมื้อน่ะแข็งใครก็บัดบัดมันเป็นนะเฮ็ดบ่เป็น
ใส่ได้เบิด
เมื่อแรกไปตลาดเลยเด้อ
ไปตามไปขัวกันมันจะคุ้มเฮ็ดบาดนี้
แรกไปตลาดเลย
ปั่นใน เร็วเลย
เอาใบตองเอาใบตอง
ใบตองเพิ่นเซ็ตอยู่นอกแล้วได้แล้วว่า
เฮ็ดพี่แหละค่ะโย
เออเอาไปห่อนี่นะห่อนี่มาหมูห่อหลายคนจะแล้วว่าอย่างนี้ได้
บ่
คิดว่านี่ห่อสองคนสามคนเพิ่นเนี่ย บอกแล้วอ่ะห้องคนมาห่อแล้ว
ใส่ในถั่ว
มันห่อนได้แล้วนะ
ดำ
ใส่ได้ทั่วและโครงการเต็งแล้ว
โครงการนะคะ
เอามาเตา
เพิ่นได้ไปคนตำให้นะ
สิได้มาโครงการใส่ถั่วด เอาใส่ถั่วแล้วกับ
เอาว่าสิมาแล้วเขาสิมาห่อข้าวต้มจัก
ประหยัดมะพร้าวอีกกันหน่อย
เขาสิมาห่อข้าวต้มจักโคมสองโคมได้ละจีแยกไว้วะ
ในหมกถั่วมีกินเลย ไปเอาไป
หวานอยู่บ่ใจมันน่ะ
หวานบ่
บาดนี้
ตบลิ้นคักแท้
รับแซ่บไปตามสร้างเจ๊คาน
<laughs> คันบ่แซ่บเลยจ้ะ
เข้มเลยจะเสียบ
มันเข้มกับไปเลยเว
นำแล้ว
มาแบ่งมาตัวนั้นน่ะสิพัน
เออ ถ้ามันเข้มนะเจ๊หลา
มันมันเข้มไม่ใช่เป็นไฟเอ็ด
ใคร ใครอยู่เนาะคันมันเค็มกว่าเนาะ
เจ๊หลาเลยดิ มันแซ่บกับเจ๊หลา
เอามา พันมันยังไม่ได้เข้าเนื้อ อาคารย่านมันเหลวมึงว่านี่
เจลอนก็มีมันมีส่วนขั้นนะเจลอน
โอ้ยอย่าห้องจงห้องเจ้ไหม
ห้องแล้วนะ
เงินน้อย เงินน้อย
กูน่ะบ่มีเงินเขายังห้องแล้วนะโมแต่ใดมานะ
พอบ่
ห่อแล้วมึงเสียดยังอะนะ
แล้วมึงจะส่งฉันได้กระทำ
เอาไปแล้วแม่สิใส่นี่
เอาใจมันก่อน
ใส่ถ้วยก็ได้เธอ
ทำนี่ห่อทำนี่หน่อยอาคาร
ใส่ลายเนี่ยเด้อไอ้ไก่มันลายอยู่ได้
อาคารทำนี่
อืมพอละ
พอดีเลยเป็นห่อน้อย
ขั้นจนตบออกแล้วเนี่ย
เอา
เขาเห็นเป็นลูกลูก
โอ้
โอ้ยบนเห็ดของบุญนะนะ เห็ดของบุญนะได้แล้วนี่น้ำมันนี่แหละ
อ่าวันนี้ก็สิกะเกียมห่อขนมพี่น้องเนาะ อ่าข้าวต้มห่อแล้วเรียบร้อยแล้วมาห่อขนมบัดนี้
เอาซึ่งมาสะโบ เอาซึ่งมาเขาล่างมือเด้อแป๊บนึง
ห่อข้าวนมมก
ใส่ลายมันสิใหญ่
ใส่หน่อยบ่แซ่บแล้วเนาะ
เอาเนาะมันสิใหญ่
เอาเอาข้าวน้อยๆเอาใส่ลายนี่เนาะ
คือบ่แล ตู้เห็ดแหลมมันก็บ่แล้ว
หอยห่อมาไป เอา เออยัดใส่ด้วยซะ นั่งกันเมื่อย
เอาเอาห่อห่อ มาใส่งานมื้อนี้พี่น้องเนาะบ่ได้ออกไปข้างนอก
ดอกไฟเขาคือไฟ
คือแบบมืดๆเนาะ
เบิ้งเขาไปจะดอกไฟกันเด้อ
ต้องห่อหน่อย บัดเฮาใส่ใส่มันก็ใหญ่
อืม
คักแต่แป้งอ่อนนุ่ม
นุ่มบ่
ได้เลย ลงตั้ง นี่พอไปนั่ง ไปนั่ง จับไปหน้าทางนั่น
เอ้า มาทางนี้เฮ็ดขนมยังบัดนี้นะ
ขนมโคขนมเคบ่เพิ่นว่านะ
อืมสูตรมาแต่ทางใดนี่
สูตรมาแต่ไทย
ภาคใต้ ป้าโต
ขนมโค
ขนมโค โอ้ยบ่เคยกินเลยจะได้กินบัดนี้เนาะ
อืม นั่นแหละเพิ่นว่าสิเฮ็ดให้ลองเบิ่งให้ซีม
ให้ซีมที่คันคันว่าเฮ็ดนั่นเพิ่นสิเฮ็ดหลายอยู่เนาะอันนี้เพิ่นให้ไหนซีมซื่อ
ซีมลองเบิ่ง
ทางในเพิ่นห่อขนมบัดนั้นว่าเฮ็ดนี่แล้วก็เขาห่อขนมทางใน อืม
เออเพิ่นห่อขนม
ห่อขนม อ้าน้ำอ้อยบ่เฮ้ยเปียงไงแค่นี่ ใส่ถั่วใหญ่เดียวแล้วเนาะบ่ได้ยากใส่ถั่วน้อย
เกี่ยวชิดเจ้าพัน
อ้อยนี่ก็มาใส่มาแต่ภาคใต้อีกบ่นี่ก็ เอ้า ถ้าได้แล้วก็ยากก้อนแน่นี่
มันบ่ได้หรอกมันต้องซื้อแป้งมันต่างหากนะ ซื้อแป้งมันต่างหาก
มันมันบ่แม่นแป้งพูเลย
เออเออ
แต่ก็ไล่อยู่
คือ
ไล่คือกันมันทันได้สุก มันทันได้สุกแต่มันสุกกับพู
ยันเมนจักยันมันหึงคือกระพุ่นนี่นะ ยันหัวอยู่มันหึงมันพูขึ้นเอาลอง
มันสุกมันกับพูคือกัน
มันกระพูแล้วค่ะมันน้ำหด แป้งก็ชุกบอก
แป้งยังบ่สุกโอ้ย
มันลอยเลยเนาะ
เล่นได้เลย
เฮ็ดเอ่อเฮ็ดอันน้อยๆล้อมๆคักซ้ำเนาะ พอ <laughs> พอดี เอานี่ใจสิมาใส่จังซั่นนี่
กินเงินมาใส่ใส่มันได้มันนี่
นี่หมูด้วย
อืม แน่หรอบ่
เฮ้ยบ่เฮ้ยบ่เฮ้ย
โอ้ ว้าบ่เคย
ข้าวอันนี้ชิมไหมน่ะ เข้มไหม
ฮะ
มันก็นี่แหละต้องรสชิมเข้มอย่าง
เอา
เข้มข้าวอ่ะนี่
เอาใส่เกลือเนาะ
เอาสูตรมันเด้
เข้มไม่ได้มันแซ่บ
เออเอาเค็มมาตัดหวานเนาะเอาลูก อาซีมเลยแม่ ซีมแม่พี่ยัง
โอ้ข่อยเป็นหวัด
ซีมเลยพี่ซีม
ไม่ใจ
เอาบ่ลูก
ห่อนเด้อ คืออยู่บ่ คืออยู่บ่
เป็นจังได๋ แซ่บอยู่บ่ ซีมึงด้วยฮะ
กินด้วย
มันเป็น
เขาซีมเสียบแล้วเขายุบลายแล้ว
บ่ได้แม่นซีมได้ติกินแล้วบ่
เออโอ้ยขนมมาฮอดโหลด
<laughs>
เรียกเสียเลย
อร่อยอร่อยสุดยอด
สูตรบ่ได้มาแต่ใกล้เนาะ
ซุปผักไตค่ะซุปผักไต
อืม
แซ่บเลยเอาใส่เลยอาจารย์มาใส่เลย
อะไรแม่น่ะ
นี่ก็แบบมันก็เดือดที่แล้ว
ก้อนเดียว
หลายก้อนอยู่ค่ะ
เออมันเจ๊
อาจารย์
มันก็แบบนี้แหละอันว่าสูตรมันเนาะ
แต่ว่าบ่แม่นอันนี้บ่แม่นข้าว
เรียกไปหาลักซี่แม่งน่ะ
ข้าวขูดธรรมดา
ที่จะบุอิ่มแล้วอ่ะ
เออคำว่าซิมเพิ่นให้ล่ามอันก็พอได้
โอ้ยอันนั้นใส่แป้งนะ
แป้งอันนี้
ใส่เออมันติดมันติดกัน
นมนี่ไปไปไปบ่คนบ่จักก็ มันอยากอยู่ไง
เออเออมาแบบเออ
เพิ่นน่ะโอ้ย
มันห่อนสิบ่เคยมีนะ
แม่น
เดี๋ยวเอาลวก
ป้าพี่น้องเอ้ยห่อขนม
หน่อยบ่
บ่อยกินก็ได้ใครจะทำได้กินแล้วก็หยามได้นะ
ไหน
หยามนี่แหละหยามได้ยันมันยันเป็นแนวอื่นเนาะ
กินอ่ะ
เด้อแล้วก็ลุกไปกินนั่นไปเผาเด้อทางหนาวเออแล้วก็ไปแล้ว
ไปใช่คนไม่ใช่เที่ยวอะไร
มันฮอตอยู่นอกมันเย็นไม่ค่ะกันเด้อที่สามโมงป้ากันถอดสามโมงรักษาอยู่เป็น
ใช่
มันเย็นใส่มาตัดตองมันพากันใส่ได้ไม่ห่วง
ว่าสัญญาเจ้าไปกลมกันบ่
อะไร
คนว่าคนมากเลยที่มันเป็นได้
บ่เอาคนกันแล้วเอาคนกันใต้ปนนี่ไปแล้วเออเบิดแล้วตัวขูดกระต่ายนะเบิดแล้วขูดยังยังอยู่ที่หมดยังอยู่เลย
คนเบิ่งทั้งพื้นเด้น้ำถุงยาง
มีบ่จ้ะคือเห็นมันตกเห็นมันตกคือเบิดแป้งเลยที่เราในอีกกองขูดเนาะ
ถ้าจริงเขาไปตองเงาต้องพาไปเลยรอบนี้นะ
ใส่ใส่ทีละลายดิ
ใส่น้อย
กับเพราะว่ามันใส่มันก็ลายอยู่แล้วเนาะ
ใส่มันก็ได้ถึงไหม
เอามาลายอยู่
เบิดแล้วแขวนมาเบิดเลย
ได้จานเลยได้จานเลย
เออว่าเพิ่นว่าใส่มันหลายสิลองใส่ใส่ลายเอาสิ
มาเพิ่นบ่ได้ให้กินได้
ให้ก็บ่ได้ผู้กินน่ะผู้ใหญ่
เบื่อฮะ
เขายากที่แบบนี้
ได้ บ่ทันได้ซุก
มันยังดิ
ดีได้เมาบ่ได้คือของแม่ตัวเฮ็ดอยู่เพื่อนได้
หนึ่งก้อน หนึ่งก้อน
เห็นบ่ดำๆดิ
หนึ่งก้อน
แช่
กะเตรียมมัดกองบุญกองศีลพี่น้องเนาะ แบบนี้แหละประเพณีบ้านเฮา
มันอยู่น้ำนี่
ทางฝั่งไทยก็แบบนี้อยู่บ่เนาะ น้องเอ้ย แต่ทางบ้านเฮานี่อ่า ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะใกล้มื้อสิ เฮ็ดงานบุญก็เลยพากันกะเกียม มัดกองบุญกองศีล
เบิดแล้วเบิดแล้วเด้ยาเต็มจาน
อุ้ย
มามา
มาครบแข้งเลย
แป้งแป้งเบิดเบิดนี่ก็พอได้นี่นะเฮ็ดซีมเนาะ
ของเฮ็ดซีไม่ชื่อติ
เฮ็ดซีมซื้อว่าเพิ่นมากบ่
คำมากเลย
ถ้าว่าถ้าว่าใส่หมูใส่ใส่หมูผัดน่ะเนาะคือแซ่บนะเค็มเฮ็ดมัน
อ่ะพี่น้องเลยเนาะ อืม ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเนาะ
พอเลย
ไป โอ้ยตายแล้วบัดนี้ จักสิยังได้บัดนี้
นอนนี่ก็ได้ยังบ่ไกล
ได้ดอกนอนงานเนาะนอนงานตั้งแต่เป็นวิ่งสองปีแล้วบ่ได้นอนจังซี่ อีกที่อย่างนั้นได้ อ้าวได้สมาอีกมาบ่ได้ได้ซีมขนมมุกเตียหวานจำบ่ได้ซีมแล้วเนาะเด้อเด้อ
อย่าและตัวเฮ็ดหวาน
เป็นคนเฮ็ดเอง โอ้ยทหารเขายังให้กูใส่อีกนอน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 
ย่านบ่หวาน
โอ้ยหวานน้ำนี่ก็แห้ง โหแห้งค่ะใส่มันหวานแซ่บหวาน
ผู้ป้าก็อ้าวอ้าวอ่ะมาคั่วให้แดงน่ะตั้งงกอยู่
ยังจะว่ายังบ่เจ็บเนาะ
ป้าว่าพ่อแหบแบบแหบผู้บ่แหบบ่ได้กินว่าเอาลงว่ะ เออแซ่บมาแล้วว่ะ
เอาก็แม่นได้คันว่าบ่หวานก็บ่ได้แซ่บเด้เนาะ
เออ
คันบ่หวานถามหาสร้างอีกได้อค่ะ
ไม่แซ่บแท้บ่ได้เต้
บัดเฮ็ดบ่คักก็ถามช่างเห็นบ่เฮ็ดมื้อน่ะ
อ่า อ่า
บ่ได้
เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้บัดเฮ็ดมันแข็งแล้วบัดเต็งเฮ็ดมันบ่ได้แม่นแบบนี้เอ้าตอนสิเฮ็ดคือบ่มีไผเป็นว่ามาถิ่มให้เต็งผู้บ่เป็นว่ะเต็งเว้าอยู่ว่ะเออ
<laughs>
แบบมันผิดสูตรแล้วเพราะว่าเต็งก็เฮ็ดอยู่ห่างบ่แม่นแบบนี้ว่ะ
แต่ทำบิดว่าเป็นเบิดบ่
เออตวิตไผก็ว่าหม้อนี่หม้อนี่ว่ะสิบัดเฮ็ดมันแข็งมันหยังได้โลดหูเต็งเฮ็ดแม่นสิแบบนี้ว่ะเฮ็ดเอานั่นเอานี่ใส่ก้อนหนูว่าไปจะจักแล้ว เต็งก็จับกระทะมาหมู่ว่าให้คั่วว่ะก็คั่วแล้วได้เต็งก็ว่า
ยังหลายเด้อเอ่ย